การที่มันดำเนินการของซิกม่าก็คือ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับ เงื่อนไขคือ i นะ ดูตัวดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพระเอกเลยว่าคำตอบของซิกม่าก้อนนี้คืออะไรนะครับอ่ะดูนะ เริ่มต้นที่ i i ก็คือ i เท่ากับหนึ่งนะ จะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเริ่มต้นที่เราเรียนนะเราจะเริ่มต้นที่หนึ่งก่อน โอเคไหมครับ แต่เลขที่เราใช้นะครับ จะต้องเป็นเลขที่มีอยู่ในโจทย์ โอเคไหมครับ i ตั้งแต่หนึ่งถึง n นะครับ แปลว่ามันเป็นการบวกกันตั้งแต่หนึ่งบวกด้วยสองครับ บวกด้วยสามบวกไปเรื่อยๆครับ บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเงื่อนไข i ธรรมดาก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปเรื่อยๆนะครับ บวกไปถึง n อย่างเช่นในข้อนี้นะครับ สิ่งที่เรายกขึ้นมานะครับ ก็คือเลขหนึ่งกับสองถูกไหมครับ เลขหนึ่งกับสองแสดงว่าถ้าเราใช้กรณีของซิกม่าซิกม่าเราก็จะได้ว่า i ตั้งแต่หนึ่งถึงสองแล้วกันนะครับ เงื่อนไขคือ i ดูดีๆนะครับ เงื่อนไขคือ i เราจะได้ว่าเป็นการหนึ่งบวกกับสองธรรมดาครับ แสดงว่าคำตอบของข้อนี้ก็คือสามตรงนี้ทันไหมครับลูก
ทันค่ะ
ทันนะ แต่ทีนี้ถ้าหนึ่งบวกกับสามโดยใช้ซิกม่าหนึ่งถึงสองเนี่ยครูว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ สิ่งที่จะทำให้แตกต่างจากอย่างอื่นนะครับ ก็คือว่าพอเราได้สามนะครับ จากการบวก i ธรรมดา ดังนั้นมันสามารถใช้ i ได้ถึงสองตัว เราสามารถเปลี่ยนได้อีกนิดนึงก็คือซิกม่านะครับ i ตั้งแต่หนึ่งถึงสองจะเป็นการ i บวก i แบบนี้ครับ i บวก i แบบนี้ปั๊บนั่นหมายความว่ามันจะได้เป็นหนึ่งบวกกับหนึ่งใส่วงเล็บครับนะบวกด้วยสองบวกกับสองใส่วงเล็บครับนะดูดีๆนะครับว่าความแตกต่างของมันนะครับ เมื่อกี้นี้ i ตัวเดียวนะครับ มันก็วิ่งปกติไปจนถึงตัวสุดท้ายถูกไหมครับอ่ะเห็นไหม i ตัวเดียวก็คือวิ่งจากอะไรวิ่งจากหนึ่งครับ มันธรรมดาครับไม่ได้ทำอะไรกับใครนะครับ ไปถึงอะไรไปถึงสองแสดงว่ามันก็คือบวกปกติไปนะครับ ไปถึงสอง หนึ่งบวกกับสองจะได้คำตอบเป็นสามถูกไหมครับ แต่ข้อนี้เปลี่ยนครับเป็น i บวก i นะครับ ก็แสดงว่าเริ่มตั้งแต่หนึ่งก็คือหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกสองก็คือเริ่มตัวอะไรและดำเนินการตามเงื่อนไขนี้นะครับ ก็ไปถึงอะไรไปถึงเลขสองครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้นะครับ เรารู้ว่า i บวก i ก็คือเท่ากับ สอง i ถูกต้องไหมครับ ใช่ไหม สอง i อ่ะโอเค ก่อนที่จะเป็น สอง i เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ มันก็จะเป็นการบวกอ่าการของสองบวกกับสี่นะครับ ก็แสดงว่าเราจะได้เท่ากับหกถูกไหมอ่ะถ้าเรามองเป็น สอง i นะครับ แสดงว่าสองคูณอยู่กับ i ธรรมดาเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ i ธรรมดาก็คือหนึ่งบวกสองได้เท่ากับสามนั่นหมายความว่า i ธรรมดาของหนึ่งถึงสองเราจะได้เท่ากับสามก็เลยได้เท่ากับสามตรงนี้ครับ และมันก็จะมีค่าเท่ากับหกเหมือนกัน เห็นไหมถ้า i บวก i เรารู้ไปเลยว่าอ๋อมันเป็นการบวกกันของ i กับ i บวกกันจะได้เท่ากับ สอง i ถูกไหมครับ ก็แสดงว่าสองคูณกับคำตอบที่ได้มาจากที่เราจำกันไว้ตั้งแต่แรก ตรงนี้ทันนะครับ
ทันค่ะ
อ่าโอเค ทีนี้มันไม่ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเรายังสามารถที่จะใช้ factorial ได้ใช้ root ได้ใช้อะไรได้ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น ในกรณีที่เรามี i สองตัวเนี่ยเราสามารถใช้เหมือนกับเล่นเลขปกติได้ นั่นหมายความว่าเรามี i หนึ่งตัวนะครับกับ i อีกหนึ่งตัว สิ่งที่เราสามารถใช้ได้คือใช้บวกได้ครับ ลบได้แต่กรณีที่มันเป็นลบมันคำตอบออกมาเป็นศูนย์เขาก็เลยไม่นิยมใช้นะครับ จริงๆคือไม่ควรใช้เลยนะครับ ดังนั้นมันเป็นการบวก คูณนะครับ หาร นะครับ แล้วก็ยกกำลัง ดูดีๆนะครับ ยกกำลังใส่ root ใส่ root ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปคือใส่ fac นะครับ สามารถใช้ i สองตัวเนี่ยเพื่อที่ดำเนินการตามนี้ได้ นะครับ สร้างเงื่อนไขให้ซิกมาโดยการใช้ i สองตัวนะครับอ่ะมาดูมาดูเล่นๆนะ อย่างเช่นถ้าครูถามว่าซิกมานะครับ i ตั้งแต่หนึ่งถึงสองนะครับ เปลี่ยนเป็น i อ่าคูณ i แล้วกัน อันนี้แปลว่าอะไรครับ อันนี้แปลว่า
หนึ่งคูณหนึ่งกับสองคูณสองใช่ไหมคะ
โอเค ถูกต้องครับหนึ่งคูณหนึ่งอ๋อขอโทษขอโทษหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ บวกกับสองคูณสอง นะครับ ก็แสดงว่าเราจะได้หนึ่งบวกกับ สี่เราจะได้คำตอบเป็นห้านั่นเอง เห็นไหม ปกติเราไม่เคยจำเลยว่าหนึ่ง ถึงสองเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยเราจะได้เท่ากับห้าเราไม่เคยเห็นมาก่อนถูกต้องไหมครับ ถ้าในระดับของประถม แต่ทีนี้มันมีข้อสังเกตอีกอันหนึ่งว่า ถ้าในกรณีที่มันเป็น i คูณ i มันก็คือเป็น i ยกกำลังสอง ตรงนี้ทันไหมครับ
ทันค่ะ
อ่าทันนะ แสดงว่าตรงนี้เราก็จะได้ว่า อ๋อ เริ่มที่หนึ่งครับหนึ่งกำลังสองบวกกับสองยกกำลังสองถูกไหมครับ ก็ได้กรณีเดียวกับตัวนี้ครับ ก็จะเป็นหนึ่งบวกกับสี่นั่นเอง นะครับ จะได้เท่ากับห้าเข้าใจนะครับ อ่ะ ไปดูต่อนะ ถ้าในกรณีที่เป็น i กำลัง i ล่ะนะครับ อย่างเช่นซิกมา i ตั้งแต่หนึ่งถึงสอง i กำลัง i นะครับ ใส่วงเล็บเนาะให้ชัดเจน นั่นหมายความว่าเราจะได้เป็น หนึ่งกำลัง หนึ่ง ถูกไหม บวกอยู่กับสองกำลังสอง ทันไหมครับตรงนี้
ทันค่ะ
อ่ะ มันก็เลยจะได้ว่าเป็นหนึ่งบวกกับสี่เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้เท่ากับห้านะครับ ข้อนี้ในกรณีที่ i คูณ i นะครับ กับอะไรนะ i กำลัง i มันมีค่าเท่ากัน เพราะว่ามันมันเลขมันไม่ได้ห่างกันมาก ถูกต้องไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถที่จะใส่ factorial ได้นะครับ สามารถที่จะใส่ factorial ได้ อย่างเช่นถ้าเราเพิ่มเป็น i fact ได้ แต่ในกรณีนี้หนึ่ง fact ไม่มีประโยชน์สอง fact ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าสมมุติเปลี่ยนเงื่อนไขนิดนึงไปเป็นแบบนี้ครับ ใส่ fact แบบนี้ อ่ะครูขอเลื่อนมาเขียนฝั่งนี้นะ อย่างเช่นครูเพิ่มเป็นซิกมานะครับ i ตั้งแต่หนึ่งถึงสองใช้เป็น i คูณ i นะครับ ทั้งหมดใส่ fact อ่ะ อันนี้ไล่ได้ว่าอะไรครับลูก หนึ่งคูณ
หนึ่งคูณหนึ่งทั้งหมดใส่แฟก
หนึ่ง แฟกบวกกับ
สองคูณสองทั้งหมดใส่แฟก
สองคูณสองทั้งหมดใส่แฟกครับอ่ะโอเคได้อะไรครับลูก เป็น
ยี่สิบห้าค่ะ
เป็นยี่สิบห้านั่นเอง นะครับเห็นไหมใช้เลขหนึ่งกับสองให้ได้ยี่สิบห้านี่คือ เงื่อนไขของซิกมาเนี่ยสามารถจะทำเลขแบบเล็กๆน้อยๆนี่สร้างได้เยอะมากๆนะครับอยู่ที่ว่าเรานั่งเล่นอะไรได้บ้างนะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะย้อนกลับมาที่ในการ บวกกันของ i นะครับอย่างเช่นหนึ่งถึงสองนะครับ i บวก i อ่ะอันนี้คือบวกกันปกติไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรถูกต้องไหมครับเราก็จะได้หกแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราใส่แฟกแบบนี้ไป นั่นหมายความว่า หนึ่งบวกกับหนึ่ง ใส่แฟกถูกต้องไหมครับบวกด้วยสองบวกกับสอง แล้วก็ใส่แฟกทำไหมครับ
ทันค่ะ
อ่ะได้อะไรครับตรงนี้ เป็น
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เอาใหม่ได้เท่าไหร่นะ
อ๋อยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกครับ เห็นไหมนี่คือ อ่าเงื่อนไขของซิกม่าพอเข้าใจไหมครับลูก
เข้าใจค่ะ
อ่าพอเข้าใจนะอ่ะดังนั้นเวลาเรามาเขียนว่าหนึ่งกับสองได้อะไรบ้างเพิ่มเติมจากเมื่อกี้ครับเรามีสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือจะมีเลขห้าตัวหนึ่งเห็นไหมครับเลขห้าเราก็เขียนครับมันได้ห้าครับเห็นไหมมันมีอะไรอีกหกมีไหมหกจริงๆมีแหละนะครับมาจากตรงนี้แหละอ่ามันก็คือเขียนคล้ายๆกรณีเดียวกันแต่เราจะต้องเข้าใจว่าหกมาจากอะไรนะครับแต่ทีนี้ เราก็ไปต่อมันมีหกออกมาแล้วเราก็ไปต่อมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือยี่สิบห้าถูกไหมแล้วก็ยี่สิบหก ทำไหมครับ
ทันค่ะ
อ่าทีนี้ถามว่ายี่สิบห้าดิ้นได้ก็ไปต่อครับยี่สิบห้าดิ้นได้เป็นห้าครับถูกไหมอ่าจริงๆเราเราโยนไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับเป็นห้าครับห้าดิ้นเป็นอะไรได้นะครับห้าดิ้นเป็นอะไรได้ก็คือเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับลูกว่าในกรณีที่เลขแค่หนึ่งกับสองเราสามารถที่จะสร้างเลขออกมาได้ค่อนข้างเยอะก็คืออะไรมีหนึ่งสองสาม ห้านะครับยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบยี่สิบหกหกเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับถ้าเรานับก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับเฉพาะเลขหนึ่งกับสองเนี่ยเรามองว่ามันคือทั้งหมดเก้าตัวด้วยกัน นะครับเฉพาะเลขหนึ่งกับสองนะเยอะนะถือว่าเยอะนะนั่นหมายความว่าเวลาเราไปเจอโจทย์เลขหนึ่งกับสองอยู่ในข้อนั้นน่ะนะครับเราไม่ได้มองว่าอ๋อมันมีแค่เลขหนึ่งนะไม่ได้มองว่ามันมีแค่เลขสองนะมันมีไปถึงอะไรอ่ะ อ่าเลขทั้งหมดที่ครูเขียนมาให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับทั้งหมดที่ครูเขียนมาให้ดูนะครับตามเงื่อนไขที่เราสร้าง โอเคไหมครับลูกตรงนี้
โอเคค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
อ่าโอเคทีทีนี้เราไปดูต่อในกรณีแบบนี้ครับถ้าสมมติครูให้หนึ่งกับสาม นะครับอ่าหนึ่งกับสาม เนี่ยได้อะไรครับลูก